ย่างปลากินเที่ยงพี่น้อง มาเกี่ยวข้าว
ปลาใหญ่ปลา
ปลาอีหยังเพิ่นเอิ้นปลาอีหยังเหรอ
ปลาใหญ่เด้อพี่น้องมากินเด้อ
ปลาอันนั้น ปิ้งปลาฮ้อนๆนี่ไง กองไฟแบบใหญ่ ปิ้งปลากินเที่ยง น้องสาลาวคน เขาลงเอาปลามาปิ้ง
ลูกสู้เขาก็เนี่ยไปเมาหมู่บ้านนี่ก็มีไว้โต๊ะงาน เขาแกเขาบอกว่าลูกสู้เมาหนอกบอกเขาไปหาคนงานไหนบ้าน มันก็เสียกันแบบนั้น
โอ้อันกินส้มมะขามโอ้ยมะขาม กัดเบิ่ง กัดเบิ่งดูจะคำมันสิหวานมันสิส้ม โอ้น้ำลายเฮีย คุณนะ ชมชม กินมะขาม
ตัวใหญ่ๆอยู่
ปิ้งปลา
ยังของนี้นะยังของพี่ยังของพี่ นั่งเห็นเป็นแนวนั่งแนวเอาหัวเขา
กินกิน
ลบเขา
ตำเครือมันท่านแล้ว กับตำมะฮุ่ง เขา กัน ก็เที่ยงนำกันเด้อ
ใช่ล่ะว่าสิว่าสิคุยไอ้นี่ด้วยด้วยนี่
คุยประคาม
เออบ่
พักได้หน่อยก็ตำมะฮุ่ง
น้องบ่ฮู้ว่าเด็กอยู่เฮือน
มันยังลูกเต๋า
ฮะ
มันยังลูกเต๋าเหมือนหุ้งอ่ะ
บ่
จำกับประจำ
เพิ่มก็มีบ่เลยจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
เหยื่อเด้อ
บ่มีแล้วบ่มีบ่ฮู้
เด้อกระติกน้ำบ่เทื่อปูแล้วแค่บ่อยู่กินหมด
มานั่งนี่มานั่งนี่
อื่นมันมีหรือวะ
ตำมะฮุ่ง
เลือกเพิ่มมา
คือปลาเขากระจอง
เดี๋ยวน้ำใหม่ เนาะตั้งอย่างนั้นกินกันเนาะเดี๋ยวน้ำใหม่ ยุ่งเทพเนาะเขาต้มยำหัวปลาเนาะ ขายดี
หัวปลาปึ้ง
หัวหัวปลาปึ้งบอก
หัวปลาผู้โซ่
อันนั้นก็ได้
หั
หัว
หัวปลา หัว
แต่ยังว่าปลามันเสียอยู่หัวเด้
บ่มักหัวปลาลดหัวปลากระแยง
หนึ่ง เกี่ยวข้าวจ้าเกี่ยวข้าว มันสูงแต่สิขึ้นใจได้ ก็สูงใส่คันเท
มันมาหลายคน บ่มีน้ำบ่ลูก
นี่มันมันแห้งไปเร็วแล้ว บ่มีน้
โอ้อันนี้มันไห้นี่มันสิล่มอยู่แม่ว่าบ่มีน้ำ ล่มอยู่บ่ลูกไห้นี่ มันก็สิซ่าอยู่หม่องน้ำนี่ละนี่มาเกี่ยวเบิ่งซะก่อน มันก็ไห้ใหญ่เติบอยู่เด้ไห้นี่ ไห้มณฑลเด้นี่
ำให้ใหญ่คันเต็มนะ สิแล้วแล้ว ทำมับพอดี ห้าโมง เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวบ้านเราเข็มทอง
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งมองไหนว่าเป็นสีกล้วย
เกี่ยวข้าวจ้าเกี่ยวข้าว
ไอ้ของแถมบ่มีจักให้บ่
บ่จักบังไงบ่บังไงบ่
เอาแสนเอาขอบังไงบังหนึงนั่นบ่
เกี่ยวข้าวล่มเบิดมือเลย แล้วสองทง
เอาโลดหมู่เพิ่นเอาก็เอาโลด
แล้ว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  ชมบรรยากาศ เกี่ยวข้าวล่ม
เป็นได้เอียนหลายเลย
ยังฝุ่นอีกเจ้าหนึ่ง
บ้านบ่อยู่เลย
หมดแล้วได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พูดมันยังเกี่ยวยังงางงางอยู่พูดถึงสิเมื่อเลย
จันเข้าจันเข้า จันเข้าจันเข้า
พูดพูดพูด
ขาก็บ่ปวด แดดแดดยืนลงมูกอะแดดก็บ่ฮ้อน
ตัวบ่ลูกเพียง แต่ว่าสามโมงครึ่ง
บรรยากาศรอบ
นี่ว่าแล้ว
บ่ข่อยเซ็ตอยู่วังนี้
ๆเขาล่ม
เกี่ยวน่ะ สามโมงครึ่ง
ของคอยบ่
เขามันเพิ่นสิเขาเมื่อทั้ง
เรากำลังขนเข่า แบกเข่า สมัยโบราณ ขนเข่าเขาล้านแล้ว ทำมา เขาล่ม
กูอยากเมื่อ
งัวใหญ่ งัวใหญ่
โอ้ยมีแล้วบินอยู่ว่าหัน
ร้อยนะมันตกห่อปลาแดก
ไปเห็นบินไปว่าว่าไปทางนั้น มันลอยกินปลาแดก แดงว่าตัวนี้มันคือปลาทายเอานี่
ทายอยู่
เวลามันทำแล้วก็เอา เรารถเข้าเลยเออเออสัตว์ ว่าเป็นหยัง เจ้าของมา
โอ้โหโอ้โหตับไปสามสี่สิบ
เลิกงานแล้ว
ห้าโมง
แต่ว่าเพิ่นบอกรถเกี่ยวไว้
ไปไกลไปไกล
อย่าไปตัดเขา
ก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เขาบอกว่ารถดึงโลดแล้ว
งัวกินนม สิบ
ทำได้อยู่บ่
ดำได้ไหมนั่น
ดำได้
เป็นระบบดำด้วยนั่น
ทำ เออ
คนเขา
ถังลอย
คนข้าวใส่ลาน
กินปลาแดก
เห็นกินปลาแดก
แต่ว่าฉายาละปูไปนะ ลงนี่ไทยลงไทย
ขนข้าว ใส่ลาน
ไข่นะ ซ่อนไข่
บรรยากาศทุ่งนา กำลังสิขึ้นรถอีเขียวกลับบ้าน
ไปหมอบย่ำไหนหมอบคือเป็ดติบ่เฮ้ยติแม่ไข่ออกอ่ะหมอบคือเป็ดติเลย
เสียใจดิ
แล้วก็กินข้าวอยู่
นั่งลง
นั่นนั่น
มันสิมากินข้าวนำ
บ่ได้กินข้าวนึ่ง เอากินข้าวเปียก
นั่งลง
สวย อยู่ก่อน พ่อแม่กินอิ่มสูงกิน อ่ะอ่ะ นั่น มวนเขาไปยัง อืมอ่ะบ่ได้งูเอา เว้า บ่ได้ยินเด้เว้า หูหู
นั่งลง
หืม ถือฝ่ามือเพี้ยเดี๋ยวว่ามันแน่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 นั่นนั่น เอ้หมอนี่ มึงกินหยัง กินบ่ผัก
มันอยากอยู่บ่ฝาก
เอออืม